นี่ครับมีคนกลัวนะครับ มีคนกลัวนะครับ ไม่กล้ามานะครับ
โอ้ยคนคนกลัวความสูงไม่จริง
ตรงนี้ครับ
นอกจากตัวเองจะพาเขาข้าม
เขาพาข้ามครับ บรรยากาศครับคน เป็นไงครับ ไปนะครับ มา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 
เดี๋ยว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 ตั้งสติก่อน
มามามาเร็ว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  ต้องต้องไต่ขอบด้วย มองมองบนบนฟ้าสิอย่ามองพื้นสิ
โอ้ยไม่เอา ไปไม่ได้แล้วอะขอ
มาครับจับ
โอ้ย
มาเลย
โอ้ย ใจ อย่าแกล้งพอก่อนพอก่อน แค่นี้พอเอาแค่นี้พอ
สักครู่นะครับเนี่ยเอ็ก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 เจ๊ถ่ายวิดีโอ นะครับทุกคน ถามว่ากลัวไหมใจสั่นๆครับเราไม่มองพื้นนะครับ น่าจะโอเค
เอาดิ
ถ่ายคลิปเหรอ
เออมีคนอยากจะแบบว่าออกกำลังกายนะคะท่ามกลางอาหารกระจกอ่ะพอละ อนุญาต <laughs>